อ่าสวัสดีค่ะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้อ่าอยากมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับ mindset เนาะ เกี่ยวกับ mindset ในที่นี้ก็คือเรื่องเอ่อ การเสพติดการเทรด การเสพติดการเทรดอ่ะเราต้องแยกให้ออกนะคะพี่ๆว่าเราเสพติดการเทรดอ่ะคือเราติดการพนันหรือเปล่า หรือ หรือว่าเราอ่ะแค่ติดกราฟ ต้องแยกให้ออกแต่จริงๆโดยรวมมันเป็นเส้นบางๆอะค่ะพี่ๆแล้วทุกคนอะ พอเราเทรดได้ในระดับหนึ่งอะทุกคนอะจะผ่านมาเจอกันหมดแหละว่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็จะมีทั้งหมดอยู่เก้าข้อเนาะอันเนี้ยน้องได้มาจากอีกที่หนึ่งแล้วน้องเคยลองมา checklist ตัวเองเหมือนกันน้องก็ผ่านมานะคิดว่าคิดว่าทุกคนถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นเทรดเดอร์หรือว่าอะไรทุกคนเข้ามาในตลาดเนี้ยคิดว่าทุกคนน่าจะเจอหมดมันจะเป็นช่วงแรกๆอะ ที่เรา เทรดได้ พอเราเทรดได้แล้วรู้สึกว่ามันเข้ามือตลอดอะยังไงมันก็ได้แต่จริงๆไม่ใช่เราโกหกตัวเองพี่ๆมันเป็นเทรนด์ตลาดมันเป็นเทรนด์มันเลยเทรดง่ายเทรดยังไงก็เข้ามืออย่างเงี้ยค่ะก็มันมีอยู่ทั้งหมดเก้าข้อด้วยกันเดี๋ยวน้องไล่เรียงไปทีละข้อเนาะไล่ก่อนเนาะก็จะมีข้อแรกคือวันหยุดรู้สึกไม่อยากออกไปไหนอันนี้ไม่รู้มีใครเป็นไหมน้องอะเป็น เฝ้ากราฟอยากจะดูกราฟมโนกราฟตีกราฟวาดกราฟ ว่าเออมันจะไปทางไหนมันจะนู่นนี่นั่นไหมเออดูมันมีความสุขอะโดยไม่รู้ตัว ว่าเฮ้ยเราอยากอยู่กับกราฟนั่งปุ๊บก็ต้องหยิบกราฟมาดูเปิดคอมดูไล่ดูอุ้ยไหนดู day ดู week ดู เอช วัน ดูยัน เอ็ม ห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ข้อที่สองคือเราจะตื่นขึ้นมาเฝ้า เฝ้าจอตั้งแต่ตลาดเปิด และจะนอนเมื่อตลาดปิด อันนี้เรื่องจริงนะไม่รู้ใครเป็นบ้างแต่น้องจะเป็นว่าบางทีเราไม่อยากตื่นหรอกตีห้าไหนดูดิกราฟเป็นยังไง เปิดแท่งเป็นยังไง แล้วก็ตลอดเวลาค่ะพอใกล้ๆตลาดปิดก่อนนอนอีกว่าอยากจะนอนห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ไม่นอนนะกราฟมันเป็นยังไงพะวงตลอดมันทำให้เรามีอาการนอนไม่หลับร่วมเข้ามาด้วยนะคะไอ้ตัวเนี้ย มีอาการนอนไม่หลับเข้ามาด้วยแล้วน้องกำลังศึกษาเรื่องเซโรโทนินอยู่มันเป็นสารที่มันมาจากการที่เราประสบความสำเร็จหรือว่าเทรดชนะตลาดอ่ะ อันนี้กำลังศึกษาอยู่เพราะว่ามีพี่คนนึงไม่เอ่ยนามเนาะเขาเครียดเรื่องงาน เกี่ยวกับต้องเป็น key man ในการ control ระหว่างนายกับ labor แล้วเขาเครียดมากพอเขาเครียดมากเขาทำไอ้พวกเนี้ยจนเอ่อเขาไม่สามารถผลิตเซโรโทนินได้เขาต้องกินยาตลอดเวลาเลยอันนี้เป็นพี่ท่านหนึ่งที่ที่เขามาแชร์ไอเดียให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้อารมณ์เขามัน swing high สุด low สุดอย่างเงี้ยค่ะอยู่อยู่ในตรงนี้ด้วยแล้วก็ข้อที่สามเห็นชัดเลยคือ อยู่ห่างจากโทรศัพท์ได้ไม่เกินห้านาทีไม่รู้ใครเป็นบ้างเนาะแล้วก็มันจะทำให้เราสมาธิสั้นด้วยนะไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเที่ยวหยิบเดี๋ยวเที่ยวดูเดี๋ยวเที่ยวหยิบเดี๋ยวเที่ยวดูอย่างเงี้ยสมาธิสั้นด้วยนะคะพี่ๆตรงนี้ต้องระวังแล้วก็ข้อที่สามอันเนี้ย ต้องถามจากคนรอบตัวว่ามีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยบ่อยไหมอารมณ์ อารมณ์เสียโดยไม่มีสาเหตุหรือเศร้าโดยไม่มีสาเหตุหรืออารมณ์ดีโดยไม่มีสาเหตุมันเกิดจากอะไรพี่ๆง่ายๆเลย เกิดจากเราเทรดได้เราก็อารมณ์ดี high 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 ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดเราเทรดเสียล่ะ เราก็จะ down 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 ว่า โอ๊ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลยโทษตัวเองโทษตัวเองอยู่อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ emotional ตรงเนี้ยมันเหมือนคนป่วยป่วย ป่วยเป็นซึมเศร้าเป็นไบโพล่าเหรอหรือว่าขาดสารเซโรโทนินตรงเนี้ยมันรู้สึกมันบอกไม่ถูกอ่ะ อันเนี้ยนะที่ว่าจากสังเกตนะ จากจากคนที่เขาหลาย ๆ ท่านมาเล่าให้ฟังหรือบางท่านอ่ะ ถึงขั้นว่าน้องแนะนำว่าให้ออกไปทำกิจกรรมกับครอบครัวไปทำกับลูกอ่ะ แป๊บเดียวแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมเฝ้าหน้าจออีกแล้ว วันหนึ่งเฝ้าหน้าจออีกแล้ว แล้วมันก็จะเป็นอยู่เงี้ยแล้วอารมณ์เขาจะอารมณ์อารมณ์พี่เขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ swing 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 อยู่อย่างเงี้ยสวิงอยู่อย่างเงี้ยเหมือน sideway ในกรอบเนาะไม่เบรกกรอบไปไหนเนาะเขาเขาเล่าให้ฟัง วันไหนเทรดได้อุ้ยตื่นเต้นอารมณ์ดี high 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 ถ้าวันไหนเทรดเสียล่ะ วันไหนเทรดเสียอารมณ์ down ค่ะ เศร้าเก็บตัว เก็บตัว เก็บตัวไม่อยากออกไปไหน มันจะอยู่เงี้ยอารมณ์พี่ๆลองสังเกตดูเนาะลองสังเกตดูแต่ว่าจากส่วนตัวที่สัมผัสจากหลาย ๆ ท่านอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริง ๆ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดที่ที่เห็นได้ชัดคือเขาเขาลงไม้ลงมือกับลูก เสียปุ๊บลูกมาหาตาขวางอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออันนี้คือนิดนึงคือว่า เคยแจ้งเขาไปแล้วว่าลูกอะมาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด วันใดลูกเขาเลือกที่จะไม่เชื่อใจเราหรือมีปัญหาหรือว่าไม่เล่าอะไรให้เราฟังอะวันนั้นลูกเขาไปจากเราแล้วนะคะพี่ๆเราไม่สามารถเรียกกลับมาได้เนาะเด็กเนี่ย mindset เขาถ้าถูกปลูกฝังแต่เด็กอะมันมันไม่ได้ อันนี้เจอพี่ท่านหนึ่งคือเขาเป็นคนเขาเป็น working woman นี่แหละ แล้วเขามาติดตรงเนี้ยเขาบอกลูกไม่กล้าเข้าหาเขาเลยแบบจะคอยดูว่าแม่น่าเครียดไหมอะไรเครียดอยากจะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันมันทำให้สังคมครอบครัวหายไปอ่ะอันนี้น้องน้องค่อนข้างที่จะให้เกี่ยวกับพื้นฐานครอบครัวเนาะยิ่งเด็กๆน้องน้องในวัยเล็ก ๆ เนี่ย เป็นวัยแห่งการจดจำช่วงประมาณสามขวบถึงห้าขวบ มันเป็นอะไรที่ปลูกฝังความมั่นใจ การจดจำการกล้าพูด ความผูกพันในครอบครัว ถ้าตรงนี้มันหายไปมันเอาคืนไม่ได้ค่ะ อันนี้ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งเขาแชร์เนาะข้อข้อข้อที่สี่น้องจะพูดเยอะนิดนึง เพราะว่าสถาบันครอบครัวมันสำคัญ แล้วก็ข้อนี้ก็พยายามหาข่าวหรือฟังแต่สิ่งที่support กับ position ที่เรามี เช่น ถ้าเราติด sell เราก็จะไปหาข่าวว่าเมื่อไรสงครามมันจะจบ มันจะต้องลง มันจะต้องลง แต่ถ้าเกิดกราฟมันเป็นเทรนอย่างเงี้ย แล้วเราไปสวน sell อ่ะ มันมันลาก มันลากเราไงคะพี่ๆ เราจะต้องกลับหน้าเล่นตามเทรนที่ที่แจ้งว่า trend is your friend เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราติด position buy เราก็จะไปหาข่าวอะไรก็ได้ให้มันมา support position ที่เรามีอะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันจะลงแล้ว น้องเจออีกท่านหนึ่งติด sell อยู่ ไม่กล้าพูดเนาะ ตั้งแต่เบรกสองพันแปดสิบกว่า น้องก็พูดตลอดว่าถ้าเขาเบรกตรงเนี้ย เรามองเป้าใกล้ สองหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก่อน สองพันสามร้อยโฮไว้ก่อนไม่รู้จะมาไหม ปรากฏมา พี่ท่านเนี่ยปิดตั้งแต่เพิ่งเบรกสองพันแปดสิบ กว่ามา และณตอนนี้ก็ยังไม่ปิด position เนาะ ก็เครียดอะถ้าเป็นน้องน้องก็นอนไม่หลับแล้วออกเยอะด้วย ก็ก็เป็นอะไรที่น่าเครียด แต่ว่าเขามีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขา เอ็ม เอ็ม port พี่ๆเขาออกไม้เดียวเลย ไม้ใหญ่เขา เอ็ม เอ็ม port แล้ววันที่เขาไป สองสาม อ๋อโทษทีค่ะสองพันสี่ร้อยกว่าสองพันสี่ร้อยสามสิบกว่านี่น้องก็ ลุ้นอยู่กับเขานะ ปรากฏของเขากลับมาได้ แต่เขายังไม่ปิดเนาะ อันนี้เราเราเราต้องพยายาม ดูข้อนี้ด้วยอีกอันหนึ่งเป็นหัวใจเนาะ เราไม่ bias ตลาด อันนี้เขาเรียกว่า bias ตลาดนี่ แล้วก็ข้อที่หกคือ เราเริ่มเอาเงินทุกบาททุกสตางค์อะมาเติมพอร์ต งดกินงดเที่ยว งดซื้อของที่จำเป็นมาลงพอร์ต ยกตัวอย่างเช่น อุ้ยอยากกินชาบูจังเลย เก็บเงินไว้เติมพอร์ตดีกว่า อันนี้อาจจะเห็นไกลไป มือถือเก่าแล้ว มีเงินซื้อมือถือเครื่องหนึ่งห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาท มือถือห้าหมื่นบาท เอาอะไรก็ได้ห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาท ไม่ซื้อมือถือ แต่เอาเงินไปลงพอร์ตหมดเลย อันเนี้ยถือว่าผิดผิดผิดมาก แต่ถ้าเกิดบอกห้าหมื่นบาทไม่ซื้อมือถือ หรือว่าซื้อแค่หมื่นสองหมื่นแล้วเก็บเงินไว้ แล้วก็กระจายไปทำอย่างอื่น ไปกินไปอะไรเงี้ย อันเนี้ยถือว่าถูกต้อง เช่น ถ้าพี่ๆมีเงินแล้วพี่ๆไม่ใช้ไม่ซื้อเสื้อผ้าไม่ไปกินไม่ไปเลยประหยัดมาก เอ่อ อันนั้นก็ไม่เปลี่ยนนี่ก็ไม่เปลี่ยนแต่จะเอาเงินมาเติมพอร์ตเพื่อหวังว่าเอามาหาเงินในอากาศ อันเนี้ยคือผิดแล้วก็คือ ถึงขั้นเอาเงินมาจากบัตรบัตรกดเงินสดบัตรเครดิต อันนี้ก็ถือว่าผิดมหันต์นะคะ เพราะว่าน้องเจออยู่ท่านหนึ่ง ปี ปีที่แล้วทักมาหา เขาบอกเขาเป็นหนี้เป็นสินหมดตัวเพราะว่าไอ้ตัวนี้ น้องก็ถามว่ามันเป็นได้ยังไงล่ะพี่ ก็ผมติด position แล้วผมไปเอาเงินจากบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดเอาออกมาจากแอปมันง่าย เขาก็เอามาเติมเติมพอพอพอร์ตมันระเบิดอะ พอมันไปแล้วไงพี่ๆแต่มันทิ้ง มันทิ้งหนี้สินให้เขาต้องก้มหน้ารับกรรมอยู่นะตอนนี้ ซึ่งเขาเขาเอ่อ ไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้มั้ง เท่าที่ทราบเนาะแล้วยอดเขาค่อนข้างเยอะด้วย ก็ก็เลยเป็นอะไรที่ต้องระวังคือมันเป็นการพนันนะคะเส้นบางๆ ระหว่างการพนันกับการลงทุนเนาะ แล้วอีกอันนึง ถ้าไม่มีออเวอร์ในพอร์ตแล้ว รู้สึกไม่สบายใจ ถ้ามีสักไม้หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันยังสบายใจ อันนี้เราเสพติดการพนัน เสพติดการเทรดแล้ว เพราะว่าเราเข้าไม่เป็นสถานะ ไม่รู้จะไปตรงไหน คือเขาเรียกว่ากลัวตกรถอะ แล้วพอปล่อยโดนลากดีกว่า เขาเรียกว่าทนทนแดงไม่ทนฟ้า แล้วก็ต้องมีสถานะอยู่ตลอดจะปลดค้ำกิน มีพี่ท่านหนึ่งเขาอยู่ได้ด้วยการเขาค้ำอ่ะ block buy block sell แล้วเขาก็ปลดแกะกินอ่ะ แต่ว่าเงินเงินมันไปแล้วมันออกไปจากกระเป๋าเราแล้วอ่ะเขาก็แค่เก็บบล็อกกินอ่ะพอร์ตใหญ่มากนะแบบหลัก M อ่ะก็ก็ไม่รู้อยู่หรือเปล่าพอร์ตตอนนี้เนาะก็อันนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ควรที่จะไม่ควรที่จะปล่อยให้ตัวเองถือสถานะห่อสถานะ ในที่นี้หมายความว่า ของน้องสไตล์น้องเทรดคือน้องจะสร้างเงื่อนไข ถ้ามันมาตามเงื่อนไขที่เราจะเอา เอส แอล สั้น อาร์ อาร์ คุ้ม เราเข้าไปเลย มันเป็นตามเทรนเราเข้าไปเลย เราเข้าไปได้เลย เราแพ้เราแพ้ครั้งเดียวไง แต่ถ้าเกิดเราไปสวนเทรนเราไปเข้าด้วยความมโน เราจะแพ้ตลาดตลอด เราจะเจ็บตลอดจน จนเราบั่นทอนจิตใจเราจนหนึ่งเราไม่เหลือเงินสองบั่นทอนจิตใจให้เราไม่กล้าในจังหวะที่กล้า หรือเราควรจะกลัวในจังหวะที่กลัวเราก็ไม่กลัวอย่างเงี้ยค่ะ มันมันไม่ได้ มันทำให้ mindset เราเสียเนาะ เพราะฉะนั้นพอร์ตว่างดีสุดค่ะ ใครจะ run ไม่ run ก็แล้วแต่เขา แต่น้องไม่ run เพราะว่าเวลาโดนย้อนแล้วมันอารมณ์เสีย แล้วเดี๋ยวเราอยากเอาคืน เพราะฉะนั้นปิดกำไรกอดกำไรนอนดีกว่าขาดทุนค่ะพี่ๆ แล้วก็ ข้อนี้สำคัญมาก อยากออเดอร์โดยไม่มี อยากออกออเดอร์โดยไม่มีแบบแผนไม่ต้องคิดมาถึงเห็นเขียวเห็นฟ้าไอเห็นเขียวเห็นแดงใส่เลยไม่ได้ ตื่นมาใส่เลยไม่ได้ ต้องมาเปิดกราฟ ไล่ day ได้ เอช โฟร์ ก่อน เอช วัน เราจะเทรด time frame ไหน ใครเทรด time frame เอช โฟร์ ต้องไล่ เอช โฟร์ ไว้อย่าไปหลงทิศ ใครเทรด time frame เอ็ม สามสิบ เอ่อ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า อะไรเงี้ย เทรดสั้น เราก็ต้องเลือกเวลาตลาด เช่น ช่วงตลาดเปิด แปดโมง เก้าโมง ตลาดเอเชีย ตลาดยุโรป สองโมง สามโมง แล้วก็ตลาดใกล้วาย แล้วก็อเมริกามาก็ช่วงทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม เราต้องเลือกเวลาถ้าใครจะเทรดสั้นแบบนั้น หรือใครจะเทรด เอช วัน เอช โฟร์ ก็ต้องนั่งรอให้มันมาหน้าเทรด มี พี เอ confirm มาถึงจุดที่เราจะเอาอย่างเงี้ยค่อยเอา ถ้าเกิดเป็นเคสนี้คือหนักมาก น้องเคยเจอคือเขาบอกว่าเขาเปิดโดยไม่รู้ตัว มีพี่ท่านหนึ่งเติมเงินเข้าไปไม่เยอะค่ะ ประมาณพันบาทปุ๊บไม่ถึงนาทีแตกน้องถามเออพี่ทำไมไม่ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ พี่ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าพี่กดอะไรไป อันนี้คือหนักมาก เขาเห็นแบบเงินพันหนึ่งอ่ะ มันมันไม่สำคัญหรือหรือยังไงน้องไม่รู้ แต่ว่าณตอนนั้นคือสติมันไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวน่ะแย่ลงและ priority ที่สำคัญที่สุดคือ position ในพอร์ต ความสัมพันธ์ในครอบครัวแย่ลงคือวันหนึ่งเก็บตัว กดแต่มือถือก้มหน้าก้มตาใครชวนไปไหนไม่ไปจะเฝ้าจะดูอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เสียเลยนะคะ พี่ๆมันสำคัญมากในสังคมครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เราพี่น้องเราลูกเราหรือว่าคนรอบข้างณตอนนี้ถ้าเกิดบางคนน่ะเทรดได้เสพติดการเทรดเทรดได้ได้เงินเยอะๆได้เงินเยอะๆแต่วันที่เราหันกลับมา เวลามันไม่เคยย้อนกลับนะคะ เราหันกลับมาคือพ่อแม่เราแก่แล้วนะคะ พี่ๆลูกเราโตแล้วเขา พอเขาถึงช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะเขาจะต้องไปมีชีวิตของเขาเอง เขาจะต้องไปไปไปอยู่กับครอบครัวเขา เราต้องทำใจอย่างเงี้ย เราหันกลับมามันไม่ได้แล้วนะคะ เวลามันไม่เคยย้อนกลับเนาะ ก็เลยเป็นอะไรที่น้องจะให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับ พื้นฐานครอบครัวมากๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องการเสพติดการเทรดมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าหายนะเลย มันมันเป็นเส้นบางๆ ระหว่างการลงทุน การลงทุนกับการพนัน พี่ๆคิดถึงนะ ตลาดเลเวอเรจนะ น้องไม่พูดถึงนะ ตลาดเลเวอเรจอะคือเราต้องเติมเงินเข้าไปเทรด มันเหมือนพี่เข้าคาสิโนนะ คาสิโนพี่ต้องไปแลกชิป แล้วเจ้าที่ไหนเขาอยากจะให้พี่เอาแลกเอาเอาชิปไปแลกคืนล่ะเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางว่า แลกชิปแล้วเงินออกจากกระเป๋าเธอแล้วต้องมาเป็นของฉัน เพราะฉะนั้นตลาดจะหลอกเราจะดึงดูดเราแล้วการจ้องกราฟบ่อยๆอ่ะ พี่จะเห็นเนาะถ้าใครใครใช้ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ buy sell กดโคตรง่ายเลย จริงไหม buy sell กดโคตรง่าย คือเขาออกแบบเขาดีไซน์มาแล้วว่า ถ้าใครสติไม่ดีสติหลุด ไปแล้วเนี่ยใจไปแล้วเนี่ยเขาเอาแล้วตลาดเนี่ยจะชอบกับคนที่แบบ ลงก็ซื้อขึ้นก็ขาย เป็นเหมือนนักพนัน ตลาดเขาจะชอบคนแบบนี้มาก แรก ๆเขาจะหลอกล่อให้เราได้ หลังๆเราจะเติมไม้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ ตอนแรกๆเราอาจจะกลัวออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เบาๆวิได้ ศูนย์จุดหนึ่ง อุ้ยได้ รอบนี้ต้องสิบหลอด จังหวะที่พี่ใส่สิบหลอดนั่นแหละคือจังหวะที่เราโดน แล้วเวลาสิบหลอดลากจุดหนึ่งมันก็พันหนึ่งแล้วเนาะ มันก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราเสียไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการเทรดเราต้อง วางแผนเลยว่า มันไม่มีใครเทรดถูกทางตลอดนะคะพี่ๆ ถ้าเทรดถูกทางตลอดทุกคนรวยหมด น้องก็ถ้าเกิดน้องรู้ว่า กราฟจะขึ้นจะลงน้องจะใส่สักร้อยหลอดเทรดครั้งเดียวแล้วเลิกอย่างเงี้ย ไม่มีทุกอย่างมีความเสี่ยงเราต้องมองก่อนว่าหนึ่งจะเสียได้เท่าไหร่ วันนี้ถ้าเราเสียเกินเกิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเราอะเลิกเลย ไม่ว่ามันจะมาหน้าเทรดไม่มาหน้าเทรดเลิกเลย เพราะว่าอะไรอารมณ์เรามันค้างค้างอยู่ข้างใน ทุกคนเป็นมนุษย์มนุษย์มันเป็นสัตว์อ่อนแอนะคะพี่ๆมันมีความกลัว ความโลภความโกรธความความหลงทุกอย่าง เราไม่สามารถมีสติรู้เนื้อรู้ตัวได้ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่ใช่นักบวชเนาะผู้ทรงศีลเนาะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีสติหลุดบ้างสักวันอ่ะจะต้องโดนแล้วไอ้วันที่เราสติหลุดอ่ะจะเป็นวันที่เราเสียหายหนักมากๆ น้องก็เลยอยากจะมาแชร์ตรงนี้ว่าพี่ๆลอง checklist ดูว่าในเก้าข้อเนี้ยมีไหมถ้าเกิดมีเกินครึ่งอ่ะเราต้องปรับตัวเองเนาะเราต้องปรับตัวเองพยายาม control บังคับตัวเองหลักที่น้องใช้คือน้องน้องจะชอบสวดมนต์ แล้วก็สมาธิบ้างแล้วก็ออกกำลังกายบ้างแล้วก็พยายามไม่อยู่กับหน้าจอไม่อยู่มือถือจะดูเป็นเวลาเมื่อก่อนก็เป็นดูตลอดมันจะดูทำไมก็ไม่รู้คือแบบ มันหลอกเราให้เราเข้าได้อะค่ะในช่วงนั้นนะเนาะเพราะฉะนั้นน้องพอที่จะ ผ่านมาแล้วบ้างก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียว่าว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ช่วงหลังเห็นคนเข้ามาในตลาดเลเวอเรจสูงเยอะมากเยอะมากมีทั้งโค้ชมีอะไรเข้ามา เขาบอกแต่ด้านที่มันได้เงินอะได้เงินอะด้านรวยอะด้านบวกอะแต่น้อยคนที่จะมาบอกว่าเออตลาดนี้มันหมดตัวได้นะพี่ๆตลาดนี้มันเอาเราเจ๊งได้เลยนะคนคนหนึ่งที่ไปเรียนมาเนี่ย อันนี้ไปฟังมาจากอีกต่อหนึ่งไม่เอ่ยนาม เรียนคอร์สแพงมาเลยแบบโอ้โหนู่นนี่นั่นเลย ตอนนี้เขาต้องขายธุรกิจไปเป็นคนขายข้าวแกงนะพี่ ขายข้าวแกงเลยนะคะจากคนรวยๆแบบมีบ้านหลังใหญ่โตอ่ะเขาแชร์ให้ฟังเขาไปเรียนกับท่านหนึ่งแล้วไปออกสไตล์แบบ ปึ้งปึ้งปึ้งมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าออกหนักอ่ะ แล้วไม่ได้มองในจังหวะว่าในด้านที่ลบ หมดตัวเลยนะคะ หมดมาแล้วที่เห็นแต่ว่าไม่ได้เจอโดยตรงเขาเล่าให้ฟังอีกต่อหนึ่งว่าเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตลาดเนี้ยคือน้องพูดตลอดว่าตลาดนี้มันเป็นตลาด ต้องการคนโลภต้องการคนขาดสมาธิแล้วตลาดนี้คือ ต้องแพ้ให้เป็นบางครั้งเราทำงานเก่งเราเป็นเจ้าของธุรกิจเรา fighter เราเป็นผู้บุกเบิกบุกเบิกธุรกิจมาใหญ่โตแต่ตลาด Forex เราสู้กับเขาไม่ได้นะพี่เพราะตลาด Forex ตลาดทั่วโลกเขาเล่นกันหมดเลยทั้งโลกเราฝืนคนทั้งโลกไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นธุรกิจเราสามารถเป็นกลุ่มเล็กๆของเราให้มันเห็น point เห็นภาพเนาะแล้วตลาด Forex เนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจะเป็นเจ้าเงินมันเข้ามาเยอะมากไอคนไหนกดออเดอร์ buy เยอะไอ้นั่นน่ะเป็นเจ้าจนกว่าจะมีไอออเดอร์ sell อีกเจ้าอีกคนนึงมามาบังคับให้มันเปลี่ยนเทรนเปลี่ยนตลาดเพราะฉะนั้นตลาดเนี้ยมัน มัน มันพร้อมรวยพร้อมจนในวันเดียวกันเราต้องแยกให้ออกระหว่างการพนันกับการลงทุน ถ้าน้องแนะนำในณท้ายคลิปน้องอยากให้การการเทรดของเราอะเวลาเราจะเข้าอะ ให้มุมมองเป็นนักลงทุนแต่เวลาพอได้กำไรให้มองเป็นนักพนันคือได้แล้วเลิกลุกคนสุดท้ายจ่ายรอบวงไม่ต้องไปรอนู่นนี่นั่นไม่มี ไม่มีอยู่จริง ที พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอยู่จริงน้องจะเห็นสะบัดก่อนกินบังทุนก่อนลงมาย้อนให้เราเอ่อเสียจิตเสียสมาธิ น้องถือคติลุกคนสุดท้ายจ่ายรอบวง น้องจะเป็นแบบนี้แล้วมันทำให้เราอยู่รอดได้ได้นานในการเทรดในตลาดตรงนี้ค่ะ คนที่เก่งจริงๆไม่ใช่คนที่เทรดได้กำไรก้อนโตนะคะต้องเป็นคนที่อยู่ในตลาดที่นานที่สุดใครอยู่ได้ยาวนานไม่บาดเจ็บไม่เสียหายคนนั้นน่ะสุดยอดเพราะว่าเขาคุมอารมณ์ได้เขาทำตามแผนตัวเองได้แล้วก็เขาวาง money management ได้ไม่ให้ตลาดหลอกเพราะตลาดนี้มันมันน่ากลัวจริงๆค่ะพี่ๆน้องเลยเลือกที่จะมาทำตรงนี้เนาะ เรื่องทำ mindset แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีกฎสามข้อ เอ่อสั้นๆก่อนเนาะก่อนวางก็คือหนึ่งถ้าเรามีความใจกล้ามากเกินไป ข้อที่สองมีความหัวร้อนมากเกินไป และข้อที่สามมีความไม่ยอมแพ้สามข้อเนี้ย ถ้าเรามีสามข้อนี้พี่ๆจดไว้ก่อนเทรด พี่ๆเป็นนักพนันนะ พี่ๆไม่ใช่เทรดเดอร์ เพราะตลาดจะเอาเราไปเลย ก็โชคดีนะคะพี่ๆ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายๆท่าน หรือใครที่เคยมีประสบการณ์อะไรที่อยากมาแชร์ มาแชร์เลยนะคะ พวกเราจะได้อยู่รอดในตลาดได้นาน เป็นเพื่อนกัน เป็นมิตรภาพที่ดี ช่วยแชร์ไอเดียกับคนที่ บาดเจ็บแล้วออกจากตลาดไปแล้ว ยังไม่มีกำลังใจจะกลับเข้ามา ก็ช่วยดึงเขา ฮีลใจเขา หรือคนที่กำลังเข้ามาใหม่ๆ แล้วยังยังไม่ได้เจอปัญหาอะไร ก็เอาตรงเนี้ยเป็น เป็นแนวทางเนาะ เป็น guideline ให้อยู่รอด และคนที่ยังอยู่ในตลาดอยู่ก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบเท่านี้นะคะ แล้วก็โชคดีนะคะพี่ๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ